หลังจากที่ผมอะเล่น Steam Deck เนี่ยมาประมาณ สาม เดือนแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ Steam OS เนี่ยที่อยู่ใน Steam Deck เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก ปัญหาแม่งเยอะเล่นเกมบางเกมไม่ได้ มันอะมีความจุกจิกอะไรหลายอย่างเนี่ยซึ่งผมเบื่อมันมาก ฉะนั้นเนี่ยก่อนผมอะจะลองไปใช้ โอ เอส ของ Windows ดูเนี่ย ผมก็จะมาบอกถึงความน่าเบื่อของ Steam OS ให้พวกคุณได้ฟัง เผื่อคุณอยากเปลี่ยน โอ เอส แบบผมมั่งนะครับ <laughs> Epic Online Service นี่ก็ตัวปัญหาประจำ Steam OS เลย ทุกครั้งที่มันอัปเดตเนี่ย ผมจะเข้าไปเล่นเกมนั้นไม่ได้ ก็ตามภาพที่คุณเห็นนั่นแหละ มันก็จะ error อยู่อย่างนั้นนะ ทำให้ผมอะไม่เล่นเกมบางเกมเป็นเดือนอะ บูตช้าขนาดไหนใช่ไหม ก็ขนาดที่เรียกว่าคุณอะไปต้มมาม่าแล้วกลับมาดู โอ เอส มันบูตอะมันก็ยังบูตไม่เสร็จ เอาจริง อาการของบั๊กระบบ network อะหรือการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยของ Steam Deck ก็คือเราสามารถใช้ในระบบ Steam Deck ได้ปกติไม่ว่าจะเป็นโหลดเกมอัปเดต patch นะครับ หรือว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวในส่วนของ Steam อะแต่ถ้าเกิดเรามีส่วนต่อเติมด้านนอกอะเช่นแบบเราจะโหลด Google Chrome ออกมา เราจะไปดู Firefox เราจะเข้าไปดูใน store พิเศษซึ่งอยู่ใน Desktop ของมันเข้าไม่ได้ มันเป็นบั๊ก เข้าไม่ได้เนี่ย มันหมายถึงว่าคือทางส่วนของ Desktop เองเนี่ย ไม่สามารถโหลดแพ็กเกจจากอินเทอร์เน็ตนะเข้ามา install ในเครื่องของเราได้ ซึ่งเราลองไปปรับพวก ดี เอ็น เอส ไอ พี เรียบร้อยแล้ว มันก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นโคตรบั๊กเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ส่วนบั๊กตรงเนี้ยมันแก้ปัญหาง่ายๆด้วยการคุณก็แค่ install ใหม่ แล้วมันก็มีโอกาสหาย แต่มันแค่มีโอกาสหายนะ เพราะผมอ่ะก็เคยลง สองสาม ทีมันก็ยังเป็นอยู่ อ่ะ พอลงครั้งที่สามที่สี่มันก็หาย ฉะนั้นตรงเนี้ยคุณต้องระวังให้ดีๆ ก็อย่างว่าแหละ ลงตามช่วงเครื่องเล่นเกมนะ Steam Deck อ่ะเป็นของ Steam Steam ก็คงไม่ค่อยอยากให้ใครมาใช้ Store ร่วมกับในเครื่องเกมเขาหรอก แต่เอาจริงอ่ะก็อย่างรู้แหละ เราเป็นคนเล่นเกมอ่ะ เราก็มีเกมใน Store หลายๆ Store เยอะนะ ก็อยากเล่นเกมบนเครื่อง Steam Deck บ้าง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะลงใน Steam Deck ได้แหละ แต่ว่าวิธีการลงมันค่อนข้างจะซับซ้อนลำบาก แล้วผมก็มองว่าเราไม่ควรจะมาลำบากก็เพราะด้วยเรื่องประมาณอย่างเงี้ย ฉะนั้นน่ะตรงจุดเนี้ยผมก็ยังมองว่า Windows มันยังคงดูดีกว่านะ ถ้ากรณีที่ Steam Deck ของคุณเนี่ยเป็นเครื่องแรกคุณไม่มีโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี Gaming เลย ผมบอกเลยว่าคุณควรจะลง Windows เหตุผลก็คือ Day วันเนี่ย ถ้าอยู่บน Windows เนี่ย มันได้รับการแก้ไขได้เร็วกว่า Day วันที่อยู่บน Steam Deck Day วันที่อยู่บน Steam Deck เนี่ย มันไม่จบภายในวันสองวันแน่นอนในบางเกมนะ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย Windows จะแก้ปัญหาได้เร็วกว่าแล้วก็ง่ายกว่านะครับ คุณคิดจะ stream เกมบน Steam Deck เนี่ย ผมคิดว่ามัน stream ยากมากเลยนะตอนนี้ เพราะผมยังไม่เห็นในตัวซอฟต์แวร์เลยว่าในซอฟต์แวร์เนี่ย มันจะมีตรงไหน stream ได้ หรือถ้าเกิดมีคุณก็ช่วยบอกผมทีว่ามัน stream ยังไง เพราะตอนนี้การ stream เกมบน Steam Deck ผมใช้วิธีการคือผมเอาตัว ยู เอส บี Capture เสียบผ่าน ยู เอส บี C แล้วก็ให้มันวิ่งเข้าตัว พี ซี ผ่านสาย ยู เอส บี แล้วก็เอา โอ บี เอส ไป Capture วิดีโอแล้วค่อยให้ โอ บี เอส เนี่ยถ่ายทอดสดขึ้นบน YouTube อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันซับซ้อนวุ่นวายมากเลย เออ แล้วจะต้องหากล้องหาไมโครโฟน ซึ่งผมยังไม่เห็นนะว่า Steam Deck มันจะมีอ่ะ อืม ฉะนั้นถ้าเกิดคิดว่าจะเอามา stream บนออนไลน์เนี่ย ผมว่าอันนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายในระดับหนึ่งเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัว โอ เอส ของ Steam เองเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับ มันก็ค่อนข้างดีเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยู ไอ ที่ใช้งานง่าย การเข้าถึงตัวเกมได้รวดเร็ว การ install เกมที่ง่าย รวมถึงเขาเรียกว่าวิธีการจัดการต่างๆของตัว โอ เอส ที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยม เพียงแต่ว่ามันไม่ควรเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องแรก ถ้าคุณไม่มีโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กเล่นเกม หรือคุณไม่มี พี ซี เล่นเกมเนี่ย Steam Deck นี่ไม่ค่อยเหมาะกับการเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องแรก เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ มันไม่คุ้มค่าในแง่ของเรื่องสเปค แล้วมันก็ไม่คุ้มค่าในแง่ของเรื่องของตัว โอ เอส ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดลบ โอ เอส ออกแล้วก็ไปใช้ Windows อันเนี้ยมันก็จะคุ้มในแง่ของเรื่องของตัวเกมที่เราซื้อมา เพราะเราซื้อจาก store ไหนมาก็ได้ แล้วมันทำได้มากกว่าการที่เป็นแค่เครื่องเล่นเกมเครื่องหนึ่ง ก็คือคุณสามารถปรับมันไปเป็นเครื่องทำงานได้ เล่น Office เล่นซอฟต์แวร์ทุกอย่างเท่าที่ Windows จะสามารถให้เรามีให้เล่นได้ โดยการต่อผ่าน Hub ยู เอส บี ซี แค่ตัวเดียว สามารถใช้งานได้แทบจะเรียกว่าเทียบเท่ากับ พี ซี เอาจริงผมพูดนะสเปคของ ซี พี ยู เนี่ยมันเทียบเท่ากับ พี ซี เลยนะครับ ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณพอใจใน Steam โอ เอส หรือเปล่า เจอกันอีกทีก็คลิปหน้านะครับ